ทำไม Hamburger ถึงถูกเรียกว่าอาหารขยะ ทั้งๆที่มันก็มีครบเลยนะ ทั้งแป้งจากขนมปัง โปรตีนจากเนื้อสัตว์ ไขมันจากชีส ผักก็มี แล้วมันแย่ตรงไหน คำว่าอาหารขยะหรือ junk food ไม่ได้แปลว่าไม่มีสารอาหาร แต่มันคืออาหารที่อุดมไปด้วยแคลอรี่ แต่แทบไม่มีคุณค่าทางโภชนาการต่อร่างกายเลย และ Hamburger ก็คือตัวอย่างคลาสสิก ปัญหาคือ ขนมปังใช้แป้งขัดขาว ดูดซึมไว น้ำตาลพุ่ง เนื้อมักเป็นเนื้อบดไขมันสูง มีโซเดียมกับสารกันเสียที่มาก ชีสไขมันอิ่มตัวสูงมาก ผักใส่น้อยกว่าซอสที่แถมเกลือ น้ำตาล และยังมีไขมันทรานส์ รวมๆแล้วแคลอรี่พุ่งไว แต่ร่างกายแทบไม่ได้อะไรที่ดีเลย ถ้าร่างกายเผาผลาญไม่ทัน น้ำตาลในเลือดเหวี่ยง อินซูลินพุ่ง เก็บไขมัน พลังงานสูง แต่ก็ทำให้ล้า เหนื่อยง่าย แล้วก็นอนไม่ดี แต่ก็ไม่ได้แปลว่า Hamburger ทุกแบบจะเลวร้ายแบบนี้เสมอ ถ้ารู้วิธีเลือกวัตถุดิบก็กินให้ดีได้เหมือนกัน